น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแบบนี้เรื่องถึงหูพี่แอนอรดีจนได้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC วงหมอลำทุกคณะทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แน่นอนว่าหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้มีการหยิบยกผลงานเพลงพี่แอนอรดีนะครับก็คือผลงานเพลง บังเอิญมันได้อะแล้วเอามา check sound อยู่ประมาณ 2-3 วันด้วยกันนะครับ อย่างที่เคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ว่าเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำผลงานเพลงนี้มา check sound แล้ว และก็ร้องไว้ได้ดีด้วย แล้วก็ร้องเข้าปากร้องเข้าร่องเสียงน้องด้วย ไม่นานพ่อพ่อแม่แม่ FC น่าจะได้รับชมกันในช่วงคอนเสิร์ตวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนครับและล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ 7 มีนาคม 2568 ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ check sound เพลงนี้อีกรอบหนึ่งเช่นกัน แล้วก็นำขึ้น ร้องเพลงในช่วงคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาด้วยใครอาศัยชุดตุ๊กตาบายสีชมพูเรียกได้ว่าน่ารักน่าชังมากเลยครับ น้องอุ๋งอิ๋งที่แต่งตัวแบบนี้ และผลงานเพลง บังเอิญมันได้อะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับก็ได้มีการถ่ายคลิปสั้น แล้วก็ลงในช่องแฟนเพจนะครับปัจจุบันก็มียอดแชร์ประมาณเกือบเกือบ200 แชร์ แล้วก็มียอดเข้ามาชมเกือบเกือบ300,000 วิวแล้วครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ปังมาก แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งร้องเอาไว้ได้ดีเลยทีเดียวครับ กับผลงานเพลง บังเอิญมันได้อะของพี่แอนอรดีครับ และล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองครับ เพจ Facebook แอนอรดีนะครับก็ได้มีการแชร์ โพสต์นี้จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็คือเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องก็คือบังเอิญมันได้อะไปที่ Facebook ของตนเองนะครับ ซึ่งพี่แอนอรดีก็ชมอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ น่ารักมากขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะ แล้วก็รูปโมจิหัวใจนะครับ แล้วก็มีคนมากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวครับ กับ FC ของพี่แอนอรดี ก็มีคอมเมนต์นะครับว่ามาชมว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักมากนำเพลงพี่ไปร้องร้องได้ดี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าเพลงนี้ดังไกลแล้ว คนฟังทั่วบ้านทั่วเมือง ก็จริงครับผลงานเพลง บังเอิญมันได้อะของแอนอรดีปัจจุบันก็เกือบเกือบ 10 ล้านวิวทะยานสู่ 10 ล้านวิวเข้าไปแล้วครับ ปล่อยมายังไม่ถึงเดือนนะครับเรียกได้ว่าผลงานเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่สามารถนำไปเปิดแล้วก็เต้นได้แบบสนุกสนานครับ เป็นผลงานเพลงขี้เล่นขี้เล่นหน่อย แล้วก็นักร้องหญิงต่างๆ รถแห่เริ่มนำไปร้องหลายวงแล้วนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ทางคุณแอนอรดีได้มีการทำเพลงทำซิงเกิลนี้ออกมาแล้วก็ติดกระแสและแน่นอนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ไม่ลืมที่จะนำเพลงของพี่แอนอรดีมา cover ในเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นกันครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พยายามที่จะมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ ไม่ว่าเพลงไหนจะติดกระแส หรือว่าเพลงไหนที่พอจะสามารถนำมาถ่ายทอดให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางฝั่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟังได้นะครับ น้องก็พยายามที่จะทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็วนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เพลงติดกระแสก็เป็นเพลงของพี่ไหมไทยนะครับ ก็คือเพลงให้บุญนำพา แล้วก็เพลงจือบอของพี่ก้านตองของพี่ดอกอ้อ ก็นำมาผลงานก็นำสองผลงานเพลงนี้มาร้องในช่วงคอนเสิร์ตเช่นกัน และก่อนหน้านั้นก็เป็นเพลงใต้ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาวงการหมอลำ แล้วก็ผลงานเพลงใต้นำมาร้องในเวทีหมอลำ นั่นก็คือผลงานเพลงบุษบา นั่นแหละครับ ก็เป็นอีกช่วงแรก ๆ ที่มีการเปิดฤดูกาลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นำผลงานเพลงนี้มาร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นกัน ซึ่งเจ้าของเพลงก็ได้มีการมาทำคลิป แล้วก็ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะว่าได้มีการมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันทำให้เพลงใต้เข้าถึงคนอีสานมากขึ้นสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าน้องก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลที่เป็นกระแสรวมถึงผลงานเพลงใหม่ ๆ ที่ออกมา น้องก็พยายามที่จะเข้าไปสอดส่อง แล้วก็ทำการบ้านอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ บางคนถามนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งงานเยอะขนาดนี้เอาเวลาไหนไปหัดร้องหัดรำก็น่าจะเป็นในช่วงที่น้องขึ้นรถตู้ หรือไม่ก็เท่าที่พ่อพ่อแม่แม่ได้ติดตามมาก็น่าจะเห็น เวลาน้องว่างทีไรน้องก็จะซ้อมเพลง แล้วก็มาหัดกลอนลำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งนำมาซ้อม แล้วก็นำมาร้องจริงในการโชว์การแสดงของช่วงคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นำเพลงนี้มา check sound อีกรอบ และเชื่อว่าผลงานเพลงนี้ก็จะนำไปอยู่ในช่วงคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วงคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่วนพี่แอนอรดีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ให้การติดตามมาเช่นกัน แล้วก็สองพี่น้องฝั่งตระกูลสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อดีตสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีการพูดคุย น่าจะมีการสื่อสารกันในโลกโซเชียลอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็อาจจะมีการติดตามกดไลค์กดแชร์กันตลอดเวลาอยู่แล้ว นี่ก็เป็นเรื่องดีของวงการหมอลำวงการเพลงบ้านเราครับที่ทางศิลปินได้มีการประชาสัมพันธ์ช่วยกัน แล้วก็นำเพลงซึ่งกันและกันมาขับร้องนะครับ เพื่อที่เป็นการโปรโมทแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ไปในตัวด้วย แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงก็คือบังเอิญมันได้อะของพี่แอนอรดี ก็นำมาร้องให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงฟังนั่นเองครับ ส่วนวันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงอยู่ที่ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวชินตาไปแล้วครับ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางไปงานก็จะไปทักทายพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็ทักทายแฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เช่นกันไปทักทายกันอยู่ที่บูธกะทิอร่อยดีนะครับ แล้ววันนี้นอนนำคลิปที่มีความน่ารักน่ารักเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ชมแล้วน่าจะยิ้มไปตามๆกัน เดี๋ยวเป็นคลิปอะไรลองไปดูครับ ก็คือเป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดคุยกับ 2 หนุ่มน้อย 2 คนนี้ เดี๋ยวลองไปดูทิ้งท้ายกับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยด้วยแล้วกันครับ
เด็กก็มันจะบาทมาได้ไหน กับไป มาได้ไหน ฮะใส่แม่อยู่ใส่อ๋อจะเอาเงินไปเฮ็ดหยัง ซื้อน้ คนละ50 บาท
ว้าวโอ้ไปเลย ไปเลย ขอบคุณครับแล้ว โอ้ไปแล้ว ว้าว